ซึ่งช่องของเรานั้นมีความต้องการ 2 ปีพศนี้นะครับ พี่น้องมีก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสำหรับเหรียญ 25 สตางค์ทั้ง 2 ปีพศนะครับ ส่วนราคาเราตั้งไว้ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ต่อเหรียญนะครับ 2 ปีพศนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอา มิตรรักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่า นะครับ ทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแสงทองส่องทางนะครับ วันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับเหรียญ 25 สตางค์นะครับ วันนี้พี่น้องหลายๆท่าน ที่มีเหรียญ 25 สตางค์นะครับ ทางช่องเรา นะครับมีความต้องการอยู่ทั้งหมด 4 ปีพศนะครับ ของชนิดราคา 25 สตางค์อลูมิเนียมบรอนซ์ลักษณะที่ท่าน เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ในปัจจุบันช่องของเรานั้นยังขาดอยู่ 2 ปีพศก็คือปีพศ 2542 และปีพศ 2544 นะครับยังขาดอยู่แล้วก็มีความต้องการใน 2 ปีพศนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะมีอีก 2 ปีพศนั่นก็คือปี 2530 และปีพศ 2551 นะครับ ส่วนราคานั้น พี่น้องก็ติดต่อคุยกันนะครับสำหรับช่องของเรานะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนั้น แสงทองสองทางจะลงเป็น คำบรรยายในคลิปนี้ให้นะครับ หรือว่าคลิปไหนๆก็มีนะครับในคำบรรยายในคลิปนะครับไม่ได้ลงเป็นลิงก์และไม่ได้ลงเป็นคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ทำไมเราถึงลงให้แบบนี้เนื่องจากว่าช่องของเรานั้นไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับไม่ใช่ร้านซื้อขายเชิงพาณิชย์นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดต้องการที่จะขายหรือว่าต้องการที่จะซื้อนะครับเรายินดีนะครับรับซื้อนะครับในรุ่นที่เราต้องการและก็ขายให้กับพี่น้องถ้าเกิดว่ามีความต้องการนะครับยินดีนะครับแต่ น้อยที่เราจะขายนะครับเพราะว่าเราเก็บสะสมนั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ท่านเห็นอยู่เป็นเหรียญ 25 สตางค์อลูมิเนียมบรอนซ์นะครับเป็นลักษณะสีทองด้านหน้านะครับภาพประธานด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุยภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่9นะครับท่านจะเห็นได้ว่าด้านหน้านี้นะครับลวดลายนะครับขอใช้ภาษาพื้นบ้านนะ ลวดลายของเส้นผมหรือว่าฉลองพระองค์ต่างๆนะครับจะมีความสวยงามเด่นชัดนะครับสำหรับเหรียญ เล็กๆนะครับเหรียญเล็กๆแล้วก็มีความสวยงามง่ายต่อการเก็บบำรุงรักษานะครับตัวนี้ก็ถือได้ว่าเก็บง่ายนั่นเองนะครับดูแลรักษาง่ายสำหรับเหรียญอลูมิเนียมนะครับ ปัญหานั้นจะน้อยมากส่วนวงขอบนะครับวงขอบนั้นเป็นเฟืองโดยรอบนะครับเฟืองค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับและด้านหลัง กลางเหรียญนั้น มีพระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับซึ่งเป็น วัดอารามหลวงนะครับเป็นอารามหลวงชั้นเอกนั่นเองนะครับชนิดวรมหาวิหารนะครับนี่ก็คือ ภาพประธานด้านหลังนะครับ ภายในวงขอบระบุประเทศไทยปีพ.ศ.ที่จัดทำเหรียญและราคานะครับซึ่งเป็นภาษา ไทยกั้นกลางนะครับระหว่างเลขไทยกับเลขอาราบิกนะครับโดยมีจุดขั้นนะครับจุดขั้นนั่นเองนะครับซึ่งพี่น้องนะครับติดต่อสอบถามกันมาค่อนข้างที่จะเยอะกับเหรียญ25 สตางค์นะครับ ก็ต้องขอแจ้งนะครับแสงทองส่องทางขอแจ้งพี่น้องในคลิปนี้เลยนะครับว่าเหรียญ25 สตางค์นะครับปีพ.ศ.นี้นะครับปีพ.ศ. 2547 นะครับซึ่ง UNC เขาประเมินเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับ UNC นะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั้นยังไม่มีราคานะครับ แจ้งพี่น้องนะครับส่วน อีกเหรียญหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง ปีที่เราต้องการนะครับมาอีกเหรียญหนึ่งก่อนนะครับด้านหน้านะครับก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความเด่นชัดในการ ในลวดลายต่างๆนะครับส่วนนี้ค่อนข้างที่จะ เป็น error coin นะครับ error coin ซึ่งเป็นขอบซ้อนต่างๆนะครับตัวนี้นะครับก็ถือได้ว่าสวยแต่ก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ปกตินะครับท่านจะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะคล้ายๆขอบซ้อนนะครับตัวนี้นะครับมันเป็นเส้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ปกติถือได้ว่าเป็นปกติปีพุทธศักราช 2543 ปีพ.ศ. 2543 นั้นผลิตออกมา 298,000 เหรียญนี่คือ ปี 43 นะครับยอดการผลิตของเขาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับส่วนราคา UNC ที่เขาประเมินแค่15 บาทนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับนอกเหนือจาก4 ปีพ.ศ. แล้วนอกนั้นก็ ไม่มีราคานะครับไม่มีราคา แต่ การซื้อขายก็ยังพอมีนะครับแต่ก็จะขายกันเป็นถุงนะครับเป็น100 200เหรียญนะครับตัวนั้นก็ตกไปเพียงแค่เหรียญหนึ่ง1 บาท 2 บาท 3 บาทประมาณนี้นะครับแต่ซื้อกันในจำนวนมากนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อกันเหรียญ2เหรียญคงจะไม่คุ้มในการ จัดส่งเป็นแน่นะครับพี่น้อง ซึ่งเหรียญ 25 สตางค์นะครับที่ทางช่องของเรานั้นต้องการนะครับ ก็คือปีพ.ศ. 2542 และปีพ.ศ. 2544 นะครับ ทางช่องของเรายินดีรับซื้อในราคาหลักพันนะครับในราคาหลักพันสตาร์ทตั้งแต่ 1,000 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2542 และปีพ.ศ. 2544 นะครับซึ่งช่องของเรานั้นมีความต้องการ 2 ปีพ.ศ. นี้นะครับพี่น้องมีก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสำหรับเหรียญ 25 สตางค์ทั้ง 2 ปีพ.ศ. นะครับ ส่วนราคาเราตั้งไว้ขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับต่อเหรียญส่วนปีพ.ศ. อื่นนั้น เรายังไม่เปิดรับนะครับเรายังไม่เปิดรับเนื่องจากว่าราคาเขาค่อนข้างที่จะต่ำนะครับราคาเขาต่ำมากและก็ อาจจะไม่คุ้มกับพี่น้องที่จะต้องส่งพัสดุนะครับ ราคากับราคาส่งนั้น คงไม่คุ้มกัน ค่าใช้จ่ายนะครับส่วน2ปีพศก็คือปี42กับปี44นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีสามารถติดต่อทางช่องของเราได้นะครับส่วนช่องทางการติดต่อนั้น แสงทองส่องทางแจ้งแล้วว่าจะขึ้นให้เป็นคำบรรยายในคลิปนะครับคำบรรยายในคลิปนั่นเองนะครับไม่ลงให้เป็นเบอร์โทรไม่ลงให้เป็นลิงก์หรือว่า คำอธิบายใต้คลิปนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องต้องการจะขายนะครับก็ต้อง ดูรายละเอียดในคลิปต่างๆนะครับแสงทองลงไว้ให้ทุกคลิปเลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องสังเกตก็จะเห็นเองนะครับ เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าพี่น้องคงจะหาเหรียญทั้ง2ปีพศ นะครับเอามาฝากแสงทองได้นะครับ ก็แสงทองส่องทางมีความต้องการ2ปีพศนะครับเพื่อการเก็บสะสมนะครับในวันข้างหน้านั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ